สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าว่าตัวผมเองเนี่ยตัวผมเองนี่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ ดาราศาสตร์สากล เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งดวงดาวที่องค์การนาซาเขาใช้คำนวณและก็ใช้ในการ อะไรต่างๆบนโลกของเรานะครับและในจักรวาลนะครับโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ย จะใช้ตำแหน่งดวงดาวของทางองค์การนาซาในการคำนวณอะไรต่างๆในโลกและในจักรวาลนะครับโหราศาสตร์ไทยเราก็จะเอาตำแหน่งดวงดาวของทางองค์การนาซามาปรับแต่ง แล้วก็มาแปลง ดวงดาวต่างๆวางในราศีต่างๆนะครับวางในราศีต่างๆและมีการวางลัคนาก็กลายมาเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทีนี้เนี่ย ความรู้ที่พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยได้รับฟัง จากการทำนายของโหรต่างๆในประเทศไทยนะครับก็จะเป็นโหราศาสตร์ไทยซะส่วนใหญ่นะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับ จุดสำคัญก็คือ ลัคนาของท่านนะครับลัคนาของท่านเนี่ยก็คือนาทีเกิดของท่านนะครับในหนึ่งวัน มียี่สิบสี่ชั่วโมง ราศีละสองชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเนี่ย ต้องการรู้หรือต้องการทราบว่าจริงๆแล้วนาทีที่ท่านเกิดเนี่ย ลัคนาของท่านอยู่ราศีใดนะครับราศีเมษราศีพฤษภ์ราศีเมถุนกรกฎสิงห์อะไรอะไรต่างๆนะครับหรือว่ากันหรือว่า มีนหรืออะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ ก็ก็ควรที่จะต้องไปหานักโหราศาสตร์ไทยให้เขาช่วยคำนวณนะครับว่านาทีเกิดของท่านเนี่ยลัคนาของท่านเนี่ยอยู่ราศีใดกันแน่นะครับหลังจากนั้นท่านก็จะมีตัวตัวแผ่นเป็นเป็นราศีจักรนะครับราศีจักรหรือเขาจะวางพวกเกี่ยวกับ ดวงดาวต่างๆของท่านนะครับพร้อมทั้งลัคนา ลัคนาเนี่ย อาจารย์บางท่านก็จะเขียนเป็นลอลิงบางท่านก็จะเขียนเหมือนกับเป็นตัวสอเสือนะครับนั่นครับคือลัคนาหรือหรือนาทีเกิดของท่านนะครับแล้วก็จะมีดวงดาวต่างๆนะครับตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์จนถึงดาวมฤตยูนะครับถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาก็จะพูดถึง ถึงดาวมฤตยูนะครับถ้าเป็นโหราศาสตร์สากลเขาจะพูดไปถึงเรื่องของเนปจูนพลูโตคิวปิโดเซอุสฮาเดสโคโนสอพอลลอนโพไซดอนอะไรต่างๆนะครับเป็นโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเนี่ย ท่านก็จะต้อง ให้นักโหราศาสตร์ไทยวางลัคนาของท่านและมีแผ่นตัวราศีจักรเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการดูเทียบกับดวงดาวต่างๆในปฏิทินที่นักโหราศาสตร์ไทยเขาตีพิมพ์วางจำหน่ายไปทั่วประเทศไทยเพื่อใช้ประโยชน์ในการดูดวงของท่านนะครับ